เบย เบยยืนเคียงแม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยืนเคียงข้างกัน แม่นี่เนื้อหลายเด้นี่เบิ่งแหน่ คักแห้งเนื้อเพิ่น อ้วนว่าสันจะม่ำอยู่
หน่อยนะ
แม่มันนี่ล่ะ
ลงที่มันจอยตัวนี้
อ้ายจอยจังใด
ลูกมันกินนมหลายจอยตัวนั้นวะ
ลงพุ่งคักขนาดนี้
กินนมหลายที่ล่ะ
เออ เฮ้ย อีดอนกินนมหลายบ่
กินนมหลายกินนมกินดู
ฮะ อีดอนกินหลายติ
เออ
<laughs> หนี กินหลายแล้วก็กินดุว่าสัน
แต่ละเทียนกินด้นเว้ย
เออ กินดนพร้อมกินดุพร้อม เฮ้ย <laughs> เขาสิเตรียมโตแลนให้เบิง เขาสิเตรียมโตแลนสองร้อยสามร้อยเมตรพุ่นเขากินหลายเนาะ เนาะ เนาะ เฮ้ย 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 คักแท้ๆยืนเคียงข้างกัน พุ่นน่ะพุ่นน่ะเว้ย